นี้เข้ามาแค่400ชุดเท่านั้น นี่ยังแบบว่ายังไม่ได้แบ่ง <laughs> แบบว่ายังไม่ได้แบ่งอาจารย์เพิ่มให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อันไหนคะ
หนูจำไม่ได้ว่ารหัสเขาอะไรแหวนปีเสียกับอันเนี้ยมีแค่400ชุดค่ะ โรงงานแจ้งมามีแค่400ชุด
400ใช่ไหม
เพิ่มโรงงานแจ้งเข้ามามีแค่400ชุดใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
แหวนปีเสียจะใส่นิ้วชี้ก็ได้นิ้วนางก็ได้นิ้วก้อยก็ได้นะคะแหวนปีเสียไหมทองปรับ free size ได้นะคะแล้วก็กำไลปีเสีย ชุดเนี้ยจาก888บาทหนุนดวงเสริมดวงแก้ชงปีเสียมีปากอ้ารับทรัพย์มีเท้าตะปบทรัพย์มีหางไว้กวักโชคลาภนะคะมีหางไว้กวักโชคลาภปีเสียนะคะ ปกติชุดละ888บาทอาจารย์เข้ไม่ขายขาย299บาทแต่ว่า มีจำนวนจำกัดแค่400ชุดแล้วถ้าจะเอาไปทำพิธีเนี่ยไม่ได้เอาไปทั้ง400ชุดถ้า CF ไม่เต็มนะแต่ถ้าใคร CF เต็มอาจารย์เข้จะไปเรียกได้ว่าเอาไปทำพิธีเพิ่มมาให้เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ชัดต้องทำพิธีที่บ้านเนี่ยให้แล้วเรียบร้อยที่ออฟฟิศนี่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะเอาไปนะเพราะว่าพรุ่งนี้ สินค้าจะเข้ามาหาอาจารย์เข้ที่ออฟฟิศนะคะใครอยากได้รหัสคือ อันนี้รหัสอะไรคะอาจารย์
พอผ่าน99
พอพาน99ปีเสียไหมทองนะคะ หินไหมทองเป็นหินไหมทองแท้นะคะ
อันนี้ได้ทั้งชุดเลย
นะ ได้ทั้งกำไลทั้งแหวนทั้งกำไลเลยนะคะแหวนเป็น free size ใส่ได้นิ้วชี้นิ้วนางและนิ้วก้อยนะคะใครอยากได้รหัสคือพอผ่าน99ราคาชุดละ
290
888ไม่ขาย ขาย299เท่าแฟนเพจเดิมใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสค่ะนะใคร CF วันนี้จะไม่ส่งสินค้าเลยนะจะแพ็คสินค้าของพี่ๆเนี่ยไปทำพิธีที่คำชะโนดด้วยเพราะอาจารย์เคจะไปทำพิธีบวงสรวงอย่างอื่นของอาจารย์เคอยู่แล้วอันนี้ก็เหมือนฝากเข้าพิธีเพิ่มนะคะแล้วก็เป็นชุดบวงสรวงที่ใหญ่มากเป็นชุดบวงสรวงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
อลังการ
อลังการที่สุดนะคะนั่นก็คือชุดหนึ่งประมาณ150,000นะไม่รวมเงินที่อาจารย์เคจะทำพิธี ขอโทษค่ะไม่รวมเงินที่อาจารย์เคจะทำบุญกับบัญชีกลางคำชะโนดนะคะนะแล้วก็วันนี้อาจารย์เคตัดเงินทำบุญ 2,000 นะคะใครอยากได้รหัสค่ะ นะคะของจริงสวยนะที่รักนะจาก888บาทไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันจำนำไม่ได้นะคะปกติเวลาสินค้าเข้ามาหาเราเนี่ยเราทำพิธีอยู่แล้วนะคะเพราะอาจารย์ชัดจบเจ้าพิธีเราจับยามสามตาดูแล้วเราก็นะคะเลือกวันเวลานะที่เป็นมงคลในการทำพิธีบวงสรวงอยู่แล้วนะแต่ครั้งนี้อาจารย์เคจะไปเพิ่มพิธีให้เพราะว่าไปทำพิธีบวงสรวงที่คำชะโนดด้วยก็เลยเอาของไปด้วยนะคะใครอยากได้รหัสค่ะรหัส พอผ่าน99ชุดละ
สอง
299 บาทได้ทั้งแหวนทั้งกำไลค่ะนะคะเดี๋ยวใส่นิ้วชี้แล้วเดี๋ยวใส่นิ้วนางให้ดูนะ นะคะดีค่ะคุณหนูบอกขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าชุดที่2สุดปังนะคะนะเมื่อกี้นิ้วชี้นะอยากได้พ่อปู่สร้อยพ่อปู่ศรีสุโธได้แป๊บหนึ่งนะคะรุ่นนี้นะคะใส่ได้นิ้วนางแล้วก็ใส่ได้นิ้วก้อยอีก นิ้วก้อยก็ใส่ได้นะเราก็ดันตรงนี้ออก นะคะแล้วก็ใส่นะที่รักนะคะเห็นไหม นิ้วก้อยก็ใส่ได้นะคะเวลาใส่ให้ปีเสียหันขึ้นปลายนิ้วนะคะหันขึ้นปลายนิ้วนี้นะคะ นะรหัสคือพอผ่าน99ชุดนี้ นะมีแค่400ชุดนะคะ900ขอโทษค่ะ299 บาทค่ะ ชุดที่2สุดปังเลขแรกค่ะอาจารย์ขา
ครับผม
ชุดที่2สุดปังเลขแรกค่ะ71ค่ะ71 71 71นะเดี๋ยวอาจารย์เคพูดไปด้วยจอจานเลข8หมดยังพี่สันฤทัยพี่สันฤทัยจ๋ายังไม่หมดจ้ะยังได้อยู่นะคะยังได้อยู่ชุดจอจานเลข8นะคะ รุ่นนี้นะชุดจอจานเลข8ที่จะไปทำพิธีนะคะตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์แค่พี่ๆดูก่อนพี่ๆจะเห็นเป็นรูปร่างเหมือนมีฟองอากาศไม่ใช่นะคะเขาเป็นน้ำมันนะคะเขาเป็นน้ำมันอยู่ด้านในนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีหินถูกหวยหรือหินยูนาคายอยู่นะคะเป็นบ่วงนาคบาทตามความหมายของบ่วงนาคบาทเนี่ยเขาบอกว่ากินไม่ไหวใช้ไม่หมดหนุนดวงทางด้านของการงานและการเงินนะคะนะแล้วที่สำคัญเลยนะคะเขาบอกว่ามีแล้วไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนประมาณนี้แหละนะคะเป็นการทำมาค้าขายหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยนะคะมีการหมุนเวียนทางด้านของการเงินอยู่ตลอดเวลานะคะรหัสคือจอจานเลข8จาก888 บาทไม่ขายขาย388 บาทเพราะเลข3ก็เหมือนเลข8อะเนาะ388 บาทนะคะ
อันนี้จองได้เลยแฟนเพจ
จอจานเลข8จองแล้วจะต้องทำพิธีที่คำชะโนดเพิ่มในวันที่6นะจ๊ะที่รักจะได้ส่งสินค้าหลังจากวันที่7ไปแล้วนะคะนะทำความเข้าใจกันหน่อยนะจ๊ะที่รักค่ะนะคะระบบไม่ดูดพี่อมพรระบบไม่ดูดอันไหนเอ่ยนะคะนะด้านในนี้เป็นใส่น้ำมันด้วยนะที่รักของอาจารย์เคจะใส่น้ำมันด้วยเพราะว่าการเลี่ยมแล้วก็ใส่น้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากสำหรับงานประเภทนี้นะคะ อาจารย์เค ถ้าทำยากก็จะยิ่ง อาจารย์เคมีความสุขนะทำยากก็จะยิ่งขลังยิ่งปัง แล้วก็การเรียนแบบก็จะน้อยลงค่ะนะคะนะคะทันไหมทันไหมจ๊ะนะคะ ต่อไปจ้ะ71แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ57 57สุดปัง57สุดปังออก37ไปแล้วจะมาออก57อีกหรือแฟนเพจบอกนะคะ7มันหมาที่รักจะถามยังไงอะ ปีนี้เป็นปีของ7จริงๆนะที่รักนะคะ ปีนี้เป็นปีของ7จริงๆจ้ะที่รักจ๋า นะคะอ้าว พ่อปู่รุ่นที่กำลังจะประกาศหมดไม่เกินกลางเดือน ประมาณกลางเดือนธันวาเนี่ยน่าจะประกาศหมด เดาจากลักษณะนะคะน่าจะประกาศหมดทั้งจี้ทั้งสร้อย379 บาทใครอยากได้พิมพ์สอเสือเลข2พิมพ์แค่สอเสือนะสอเสือตัวเดียวนะสอเสือแล้วก็เลข2ค่ะนะคะใครอยากได้379 บาทเป็นจี้ที่ ปังที่สุดเท่าที่อาจารย์แค่เคยมีตั้งแต่ทำพิธีครั้งที่แล้วคือ19 มีนา 2564 ค่ะ19 มีนาคม 2564 ค่ะไม้มงคลมีไหมไม้มงคลมีแต่ว่า แถมไปในวันครบรอบแต่งงานของเราเนาะวันฮาโลวีนเนาะอาจารย์เนาะแถมไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนะ แหวนใบมะกอกเข้าพิธีไหมเข้าจะที่รักขานะคะ ตระกูลแหวนเนี่ยจะได้ไปมากกว่าจำนวนคนที่ CF แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าอย่างอื่นจะไปเกือบเทียบเท่ากับจำนวนคนที่ CF หรือมากกว่านิดหน่อยค่ะนะใครอยากได้ถ้าจี้อย่างเดียวให้พิมพ์รหัสพอพาน279ราคา279 บาทค่ะรุ่นนี้นะที่รักนะคะใส่แก้วนาคาหรือแก้วนาคาราชไปด้วยนะคะเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเนี่ยนะรุ่นนี้อยู่ในน้ำมันเหมือนกันค่ะนะรุ่นใหม่ของอาจารย์แค่ก็อยู่ในน้ำมันนะรุ่นนี้รหัสพอพาน279ราคา279 บาทค่ะ
รุ่นนี้จะเอาไปเสริมอีกครั้งหนึ่ง
รุ่นนี้ที่อาจารย์แค่บอกว่าอาจจะเอาไปทำอีกรอบนึงถูกไหมอาจารย์
จะไปเสริมให้
จะไปเสริมให้อีกรอบสำหรับใครสั่งครั้งนี้นะ แต่ว่าจะประกาศหมดเร็วๆนี้เราเป็นเจ้าของบล็อกแต่เราไม่ทำเพิ่มนะคะ เราไม่ทำเพิ่มนอกจากกรณีพิเศษจริงๆค่ะที่รักขานะคะแถมเลขทูปเหมือนกันนะต่อไปจ้ะ57แล้วเนาะต่อไปจ้ะ อีเขามาอีกแล้วอะ ไม่เอาไม่ได้นะเนี่ย
อ๋ออาจารย์คะ
จ๋า
ถ้าจะรับจอแปะอีกหนึ่งองค์ต้องทำยังไง
ต้องพิมพ์อย่างนี้ค่ะจอจานเลข8เท่ากับ2ที่รัก อาจารย์พิมพ์ตรงหน้าหนูให้แฟนเพจหน่อยได้ไหมคะใครอยากได้จี้รุ่น เลข8 infinity นี้นะคะบ่วงนักบาทนะคะบ่วงนักบาทนะคะ infinity หินถูกหวยด้านในนี้นะคะใครอยากได้รหัสคือจอจานเลข8อยากได้มากกว่า1องค์ให้พิมพ์เท่ากับมาเช่นจอจานเลข8เท่ากับ2นี่หมายถึงว่าเรารับ2องค์จอจานเลข8เท่ากับ3นี่หมายถึงเรารับ3องค์นะคะนะคะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพิมพ์ให้ดูจ้ะนะคะ สร้อยสองกษัตริย์ยังอยู่ไหมราคาเท่าไหร่ สองกษัตริย์อาจารย์สร้อยสองกษัตริย์ยังอยู่ไหมจ๊ะ
จะเป็นงองู
งองูใช่ค่ะรหัสงองูค่ะแต่ว่ายังอยู่ไหม
ใช่ไหม งองู มี
สร้อยสองกษัตริย์ยังอยู่จ้ะที่รัก สร้อยสองกษัตริย์ยังอยู่นะคะ ตัวที่สามค่ะ24 24ค่ะที่รักค่ะ 24 24สุดปังที่รัก ทันไหม คนสวยคนหล่อของอาจารย์เคทันไหมคะ24สุดปังนะ
จอจานเลข8เท่ากับ2แบบนี้นะครับ
จอจานเลข8เท่ากับ2หมายถึงว่า2ชิ้นนะคะ2องค์นะคะเผื่อว่าเราเผื่อลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะความหมายของบ่วงนาคบาทเนี่ยดีมากๆเลยแล้วรุ่นเนี้ยอาจารย์แค่ใส่หินยูนาไคหรือหินแห่งโชคลาภบางคนก็เรียกว่าหินถูกหวยนะแต่เวลาพี่ๆทักไปพี่ๆบอกแค่ว่าจอจานเลข8พอเด้อ ไอที่หินถูกหวยที่ใส่ไปนะอย่าไปถามใน inbox นะพี่จ๋านะคะ <laughs> เดี๋ยวโดนเพจโดนบล็อกอีก <laughs> เพิ่งถูกปลดบล็อกมาไม่กี่วันนะยังไม่ถึง10วันเลยแล้วมั้งเนี่ยนะคะ นะ24 24เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดพิมพ์ให้นะคะ อาจารย์คะอาจารย์จ๋า71 57และ24จ้ะ71 57และ24จ้ะ หลวงพ่อเงินรหัสปอปาเลข5
เดี๋ยวอาจารย์แค่พิมพ์ผิดใช่ไหม
จ้ะ 71ก่อน
ต้อง 71ก่อนใช่ไหม
จ้ะ71ก่อนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะรหัสปอปาเลข5แถมสร้อยให้ด้วยนะหลวงพ่อเงินเนี่ยอาจารย์แค่จำได้ หลวงพ่อเงินแถมสร้อยให้ด้วยค่ะ
แต่หลวงพ่อเงินทำพิธีไปแล้วไม่
หลวงพ่อเงินไม่ได้เอาไปด้วยเนาะหลวงพ่อเงินทำพิธีไว้แล้วนะคะ
ได้เอาไป
หลวงพ่อเงินรหัสปอปาเลข5ค่ะ ปอปาเลข5ค่ะที่รักค่ะ หลวงพ่อเงินรหัสปอปาเลข5ค่ะ นะทันไหมทันไหมจ๊ะ อาจารย์ขึ้น57ตัวเดียวแป๊บหนึ่งจ้ะขึ้นครบแล้วจ้ะที่รักขา เพาะทันไหมจ๊ะทันไหมที่รักทันกันไหมสวัสดีพี่มหาเศรษฐีทั้ง 3,427 ท่าน วันนี้ เดี๋ยวอาจารย์แค่จะบอก เลข ให้พี่ๆเน้นให้พี่ๆขอคนละ1ไลค์1แชร์ได้ไหมจ๊ะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์แค่สาธุขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะอภิมหาเศรษฐีทั้ง 3,427 คนนะคะขอคนละ1ไลค์1แชร์งวดนี้นะอาจารย์แค่ลงทุนไปจุดธูปให้ที่คำชะโนดเลยนะคะอ๋ออาจารย์หนูอยากให้อาจารย์ขึ้นก่อนที่จะไปดูเลขที่เน้นให้นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้น ชุด ที่อาจารย์แค่จะไป ทำพิธีที่นู่นนะคะนะดูที่ว่าชุดที่อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดจะไปทำพิธีที่นู่นสวยแค่ไหนนะคะชุดใหญ่สุดนะคะราคาประมาณ 150,000 บาทเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมคะราคาประมาณ 150,000 บาทนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัดขึ้นรูปให้ดูเนาะอันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะคะนะที่น้องเขาส่งมาให้ดูว่าเนี่ย ชุดนะคะขึ้นพิธีทำพิธีบวงสรวงที่เราจะได้นี่ชุดแบบนี้เลยนะคะ นะ ชุด 150,000 บาทเป็นชุดที่ใหญ่มากนะให้อาจารย์ชัดขึ้นสลับรูปให้ดูเนาะว่าประมาณไหนนะคะอาจารย์เคไม่เรียรายเงินพี่ๆนะคะแต่ว่าอาจารย์พี่ๆวันเสาร์นะอย่าลืมเปิดดูอาจารย์เคนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพอเวลาอาจารย์เคทำชุดพิธีบวงสรวงชุดใหญ่พี่ๆก็จะได้มีโชคใหญ่ร่วมกันเนาะพี่จ๋าเนาะใครอยากที่จะนะไม่มีโอกาสเข้าพิธีร่วมกันกับอาจารย์เคแต่อาจารย์เคก็จะทำเป็นการไลฟ์สดผ่าน หน้าเพจให้นะจะชุดใหญ่อย่างนี้เลยค่ะที่รักนะชุดประมาณนี้เลยนะคะ
เครื่องบวงสรวงของมงคล
เครื่องบวงสรวงจะของมงคลอะไรทุกอย่างเนี่ยประมาณนี้เลย คือชุดนี้แหละค่ะนะคะแต่ว่าอันนี้เขาจัดในสถานที่ที่เป็นวัดเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมเขาบวงสรวงของวัดที่
จ้ะ